ทำไม Tesla ถึงไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ คลิปสั้น สอง นาทีนี้มีคำตอบค่ะ และนี่ก็คือภาพจากโดรนที่บินเข้าไปสำรวจขั้นตอนการผลิตของโรงงาน Gigafactory ของ Tesla ณ เมืองเบอร์ลิน ที่เพิ่งเปิดโรงงานไปเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ มันอาจเป็นเหตุผลที่พิสูจน์ว่า Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์เท่านั้น แต่เป็นบริษัทที่มีครบทั้งความล้ำหน้าในการผลิต มีซอฟต์แวร์ และ เอ ไอ ที่ล้ำหน้า ซึ่งยากที่คู่แข่งจะตามทัน Tesla ผลิตรถหนึ่งคันใช้เวลา process เพียงแค่ สิบ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเวลาในการผลิตรถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก เพราะการใช้ระบบหุ่นยนต์และ เอ ไอ ของ Tesla นั้นไม่เป็นที่สองรองใคร ในขณะที่ Volkswagen ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองรองจาก Tesla คนเดียวนั้น ยังต้องใช้เวลามากถึง สามสิบ ชั่วโมง หรือมากกว่า Tesla ถึง สาม เท่า ด้วยความสามารถในการผลิตรถยนต์ของ Tesla ที่รวดเร็วขนาดนี้ นอกจากจะทำให้ผลิตรถยนต์ได้มากกว่าคู่แข่งแล้ว ยังจะทำให้ Tesla มีต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งเยอะมากอีกด้วย และทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไม Tesla ถึงไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์เท่านั้น